อะไรก็ตามลูกค้าใครจะติดต่อลูกค้าก็ตามให้ดูที่เลขที่บัญชีถ้าโอนเข้าบัญชีสยามอินเตอร์การประมูลปลอดภัยแน่นอนมีอะไรเราคืนเงินให้แน่นอนแต่ถ้าท่านไปหลงโอนบัญชีในกรในขอแล้วเขาให้เหตุผลว่าอ้างว่าเออเป็นเจ้าหน้าที่อันนี้เป็นราคาพิเศษนะคะสนใจไหมอยากได้ไหมลูกค้าโดนหลอกด้วยเหตุผลเดียวคือโลภอย่าโลภครับลูกค้าถ้าลูกค้าโลภเมื่อไหร่นะครับโดนทุกคน สวัสดีครับลูกค้าตอนนี้ลูกค้าอยู่ในเพจของสยามอินเตอร์การประมูลง่ายๆใครๆก็ประมูลได้นะครับวันนี้โค้ชหน้าเข้ามาใกล้นิดนึงนะครับซีเรียสมากเลยจริงจังมากเวลาที่จับพวกมิจฉาชีพได้เนี่ยนะครับมันจะมีวิธีการตอบอย่างไรเราจะเช็คได้ยังไงนะครับแล้วเราควรจะสงสารคนพวกนี้หรือไม่ซึ่งเมื่อวานเนี่ยก็มีเหตุการณ์นะครับที่เราทำการไลฟ์สดรถตู้ไปเมื่อวันซืนนะครับไลฟ์รถตู้ไปรถหกคัน หกหมื่น จอดแม่งหกปีผมจะขายแม่งเลยครับลูกค้าในราคา หกหมื่น บาทใครเอาสนใจพิมพ์มาเลยครับ หกหมื่น บาทซึ่งผมก็พูดจริงหมดเลยนะครับไม่ได้พูดอะไรที่เป็นความเท็จเลยมีคนสนใจประมาณเกือบสามร้อยกว่าคนที่เข้ามาติดต่อในเพจของเรานะครับและมันก็มีคนที่แสวงหาผลประโยชน์พวกมิจฉาชีพนะครับเข้ามาหลอกลวงมาทักลูกค้าในเพจเราว่าสนใจรถตู้ไหมคนส่วนใหญ่ก็จะไหวตัวทันตอนให้เลขที่บัญชีแต่ก็บางคนอาจจะชะล่าใจนะครับเพราะไอ้พวกมิจฉาชีพพวกนี้มันก็จะปลอมเพจนะครับเหมือนของเรานะครับแล้วบอกให้โอนเงินสำคัญที่สุดคืออะไรครับมันบอกให้โอนเงินบัญชีบุคคลลูกค้ามันไม่ใช่บัญชีบริษัทถ้าลูกค้าดูดีๆนะครับมันคือบัญชีบุคคลวันนี้เราได้ทำการจับไอ้เหี้ยมิจฉาชีพเนี่ยเดี๋ยวไปดูกันว่าไอ้พวกเหี้ยพวกเนี้ยมันจะตอบยังไงอ่ะดูมันเลยไอ้เหี้ย คนที่แม่งหลอกคนอื่น นะครับเป็นไงมึง
สวัสดีครับพี่
เออหลอกชาวบ้านเขาเป็นไงล่ะทำมาบ่อยไหมมึงอ่ะ
ถ้ามันมันลำบากผมก็ต้องทำพี่
ลำบากไอ้เหี้ยแล้วคนอื่นเขาไม่ลำบากไงมึงหลอกคนอื่นเขาอะแล้วมึงทำอย่างเงี้ยหลอกเขาไปอย่างเงี้ยเงินหกหมื่นเจ็ดหมื่นคนอื่นก็กว่าจะหามาได้พ่อแม่ไม่สั่งสอนมึงอะไอ้เหี้ย
แปดร้อยครับ
อ่ะแล้วยังไงแล้วมึงมึงหลอกเขายังไงเขาถึงโอนเงินให้มึง
ก็ผมจะเข้ามาดูดูไลฟ์สดก่อน แล้วถ้าเกิดว่ามันมีคนที่เขาทิ้งข้อมูลการติดต่อไว้
เออ
ชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ตรงนี้ผมจะรู้ละ
เออ เออ
ผมจะหลอกได้ละ
เออ
ผมจะรู้ว่าเขาเขาเป็นใครอยู่ที่ไหน เราติดต่อส่วนตัวเขาได้
เออ ไปทักเขา inbox เขา
ใช่ครับ
คนเขาโพสหกหมื่นเต็มไปหมดเลยมึงก็ทักแม่งทุกคนแหละไอ้เหี้ยก็มีคนโดนหลอกก็เยอะ
มันต้องมีบ้างแหละพี่มันต้องมี
เออทำไมมึงไปทำเพจชาวบ้านเขาบ้างไอสัตว์มาทำแต่เพจกูเนี่ยฮะนิสัยไม่ดี
ก็เพจนี้มัน ลูกค้าเยอะน่าเชื่อถือ
ก็จับแม่งอยู่เนี่ย
น่าเชื่อถือใช่บางทีผมก็ปลอมเพจเป็นเพจนี้แหละ
เออ เออ
แล้วก็ไปไปบอกคนอื่นว่าเรามาจากบริษัทนี้มาจากสยามอินเตอร์ใช่
เออ สยามอินเตอร์ เออทำให้กูชื่อเสียงเสียเนี่ยเช็คประวัติมึงเนี่ยรู้สึกโดนจับมาแล้วนี่ติดคุกมาแล้วหลอกชาวบ้านเขาอย่างเงี้ย
ครับ
สองสามครั้งแล้วนี่
ครับ
เออแล้วยังไงแล้วชีวิตบ้านมึงมีปัญหาอะไรถึงไปหลอกชาวบ้านเขาอย่างเงี้ย
ก็ภาระเยอะพี่ภาระเยอะ
ภาระเยอะ
เงินเดือนมันไม่พอ
อ๋อเงินเดือนไม่พอหลอกเขาง่ายกว่า
มันไม่พอ
สักทีครับตอบสักที
นี่สัตว์ที่เอางั้นจริงเหรอติดคุกนะลูกค้า ตบสักทีโดนตบแล้วหัวเราะพ่อมึงเหรอสัตว์เขาก็รู้กันหมดดิ ไอ้เหี้ย
ดังโป๊กเลยพี่
ไอ้เหี้ยใครแม่งยุ้ยกูตบสักทีวะไอ้เหี้ย ลูกค้าครับพวกที่มิจฉาชีพเนี่ยนะครับเวเขาหลอกลวงเนี่ยมันก็ตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จทั้งนั้นแหละอย่าไปเชื่อแม่งเวลาคนอื่นเขาลำบากเนี่ยนะมันก็ไม่ได้เห็นใจเขาหรอกนอกจากโดนจับได้พอโตจับได้ก็มาขอโทษขอโทษนะครับเอาให้ติดคุกติดตารางก็ลูกค้าครับกฎหมายนะครับในคดีในเรื่องของการฉ้อโกงนะครับการฉ้อโกงเนี่ยครับติดคุกสองปีไม่เกินสองปีปรับไม่เกิน หกพัน บาทคนพวกนี้ถ้ามาสารภาพมันอาจจะติดคุกแค่สองเดือนสามเดือนสี่เดือนแล้วก็มาทำใหม่เหมือนมึงไงเช็คประวัติเรียบร้อยแล้วมึงก็เนี่ยแหละออกจากคุกมาแล้วก็มาทำใหม่
มาทำกันที่นี่แหละครับ
ดีสัตว์ไปทำที่อื่นบ้างไอ้ที่บริษัทประมูลที่อื่นมีเยอะแยะมึงก็ไปทำคนอื่นเขาบ้างไม่ต้องมาทำบริษัทกูข้อเกี่ยวกับกฎหมายเรื่องพรบคอมพิวเตอร์นะครับกฎหมายพรบคอมพิวเตอร์เนี่ยก็คือถ้าใส่ข้อมูลที่เป็นเท็จลงในคอมพิวเตอร์นะครับติดคุกไม่เกินสิบปีโดนปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาทวิธีการนะครับถ้าโดนไอ้พวกเหี้ยพวกเนี้ยหลอกลวงลูกค้าต้องทำไงครับหนึ่งต้องเก็บสลิปไว้ที่ท่านโอนไว้สองท่านไปเดินไปแจ้งความไปแจ้งความที่สถานีตำรวจที่ท่านอยู่สามท่านไปที่ธนาคารที่ท่านโอนเงินให้เขาเอาจดหมายแจ้งความเนี่ยนะครับไปให้เจ้าที่ธนาคารพร้อมด้วยบัตรประชาชนนะครับแล้วเก็บข้อความที่ท่านแชทกับเขาไว้ขั้นตอนพวกนี้เขาจะทำการอายัดเงินที่ท่านโอนไป นะครับแล้วตำรวจก็จะเรียกเจ้าของบัญชีเนี่ยเข้ามาสอบสวนอันนี้คือขั้นตอนปกติถ้าท่านทำไปเนี่ยเจ้าหน้าที่ธนาคารอาจจะปฏิเสธก็ได้อาจจะไม่ให้ข้อมูลก็ได้นะครับเพราะว่าถือเป็นสิทธิ์ของธนาคารเหมือนกันแต่หรือบางธนาคารอาจจะให้ข้อมูลก็ได้นะครับกับอีกวิธีหนึ่งคือเจ้าหน้าที่ทำด้วยตัวเองอันนี้ธนาคารต้องให้ข้อมูล ร้อยเปอร์เซ็นต์ ประเด็นคือเจ้าหน้าที่ได้ทำหรือเปล่านะครับเพราะคนแบบเนี้ยมันก็หลอกเงินคนนู้นหมื่นสองหมื่นสามหมื่นห้าหมื่นโอ้โหเดือนนึงเป็นแสนเลยครับไอ้พวกเหี้ยพวกเนี้ยนะครับอย่างมากแม่งก็ติดคุกแล้วก็ไม่มีอะไรเดี๋ยวมึงติดอีกมึงก็ออกมามึงก็ทำอีกกันแหละ
ครับ
กูรู้เลยชัวร์อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
สิบเก้า
สิบเก้าพ่อมึงอะสิบเก้าเหี้ยสิบเก้าไม่ใช่หรอมั้งหน้าตามึงสามสิบห้าก็อันนี้เป็นตัวอย่างให้ดูนะครับเพื่อทำให้ท่านเห็นว่าเวลาเจอมิจฉาชีพเนี่ยนะครับพวกเนี้ยมันจะเป็นยังไงไปไปไปสัตว์หมดแล้วหมดไปหมดไปหมดไปหมดเวลาแล้วไปเหี้ยหมดเวลาเอ้ยหวัดดีก่อนหวัดดีก่อน
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
หวัดดีครับเอ้ยไอ้เหี้ยกูถีบแรงไหมบอกวะเฮ้ยกูขอโทษ
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไร
กูขอโทษอะไรก็ตามลูกค้าใครจะติดต่อลูกค้าก็ตามให้ดูที่เลขที่บัญชีถ้าโอนเข้าบัญชีสยามอินเตอร์การประมูลปลอดภัยแน่นอนมีอะไรเราคืนเงินให้แน่นอนแต่ถ้าท่านไปหลงโอนบัญชีในกรในขอแล้วเขาให้เหตุผลว่าอ้างว่าเออเป็นเจ้าหน้าที่อันนี้เป็นราคาพิเศษนะคะสนใจไหมอยากได้ไหมลูกค้าโดนหลอกด้วยเหตุผลเดียวคือโลภอย่าโลภครับลูกค้าถ้าลูกค้าโลภเมื่อไหร่นะครับโดนทุกคน